กรณีที่คุณอภิสิทธิ์เองออกมาให้สัมภาษณ์ ว่า รัฐ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ แก้ ปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้ล้มเหลว ซึ่งข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ นายอภิสิทธิ์เองเนี่ย ผมมองว่ามากล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ และรัฐบาลเนี่ยว่าล้มเหลวในเรื่องนี้ ผมมองว่าเรื่องนี้คุณอภิสิทธิ์ใช้สถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ประชาชนได้ความเดือดร้อนมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในการกล่าวหา นางสาวยิ่งลักษณ์ และว่าและรัฐบาล ทั้งที่วันนี้ต้องเห็นว่าภาพที่ ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเมื่อเกิดอุทกภัย ท่านนายกต้องมีการ สั่งการไปยังทุกกระทรวงทบวงกรมรวมทั้งมีการลงพื้นที่ ทุกวันครับ ไปดำเนินการลักษณะนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันนี้ สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยตอนเป็นรัฐบาลเนี่ยสองปีแปดเดือนไม่เคย ดำเนินการที่จะมีการแก้ปัญหาแบบบูรณาการ ที่จะมีการวางแผนป้องกันน้ำท่วมป้องกันน้ำแล้งและป้องกันน้ำเสียแต่วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้นอกจากทำแผนโดยออกพรกกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านเพื่อบริหารจัดการน้ำ แต่ขณะนี้ก็มีปัญหา ที่ต้องมีการ ทำตาม คำสั่งของศาลปกครอง โดยเฉพาะศาลปกครองกลางเนี่ยได้มีการให้ศึกษาเรื่องนี้เรื่องนี้ ผมเชื่อว่า ทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลเองก็มีการดำเนินการ โดยเฉพาะรัฐบาลก็มีการศึกษา และก็รับฟังความคิดเห็นประชาชนผมเชื่อว่า เรื่องน้ำท่วมนะครับ ในปีนี้อาจจะยังไม่ถึงกับเท่ากับปีห้าสี่ แต่พื้นที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำและที่สำคัญน้ำก็จะมีการมีอยู่ในพื้นที่น้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเครื่องมือโดยเฉพาะรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เองเนี่ย ก็มีการดำเนินการที่ ออกพรบกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านเพื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะทำโครงการในการป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ป้องกันน้ำแล้ง ซึ่งวันนี้ เราก็เข้าใจว่า โครงการเนี่ยกำลังเดินหน้าไปแต่ก็รัฐบาลเองก็อาจจะมีอุปสรรค โดยเฉพาะคนที่ยังเห็นต่าง ในเรื่องนี้แม้แต่เรื่องการสร้างเขื่อนแม่วงก็ดีซึ่งผมเชื่อว่า เรื่องนี้ถ้ามีการหันมาพูดคุยกัน นะครับ และก็พูดถึงเหตุผลทั้งข้อดีข้อเสียทุกฝ่ายรัฐบาลเองท่านนายกเองก็ต้องการให้รับฟังทุกฝ่ายและก็น่าจะมีข้อยุติ ถ้าเราปล่อยสถานการณ์น้ำท่วมเป็นอย่างนี้ทุกปี น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่พอผ่านมาปีห้าห้าพอปีห้าหกก็เริ่มมีสถานการณ์น้ำท่วมได้รับผลกระทบทั้งพื้นที่เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทั้งพื้นที่เกษตรก็ดี พื้นที่ภาคธุรกิจก็ดีการค้าการขายกระทบหมดแม้แต่การเดินทางของพี่น้องประชาชนเนี่ย และที่สำคัญมันก็จะปล่อยให้เป็นภาระของลูกหลานในอนาคตเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเราขอความเห็นใจ ต่อ พี่น้องประชาชนรวมทั้งคนที่ยังเห็นค้านกับโครงการนี้ให้เข้าใจ ว่ารัฐบาลเองมีความจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือในการที่จะบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะพรกกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน และที่สำคัญมันจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรสร้างความมั่นใจให้กับภาคธุรกิจการค้าการลงทุนมันมีผลกระทบหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่เราคนไทย ที่ยังเห็นต่างกับเรื่องพรกกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน รวมถึงการสร้างเขื่อนแม่วงก็ดีต้องหันมาพูดคุยกันนะครับทรัพยากรธรรมชาติทุกคนก็รักแต่วันนี้เราเห็นว่ามันต้องมีเครื่องมือในการที่จะมีการดำเนินการ เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ทางรัฐบาลเองและพรรคเพื่อไทยเองที่เป็นแกนนำรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจครับก็มีการลงพื้นที่ที่สำคัญก็มีการไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดตลอดเวลาครับเราเองก็เราก็ห่วงใยในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมอยากให้ รัฐบาลเองมีเครื่องมือ ในการที่จะดำเนินการที่จะวางแผนระยะยาวโดยเฉพาะพรกกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านในครั้งนี้จึงขอวิงวอนคนที่ยังเห็นต่างเรื่องนี้นะครับขอให้ออกมา พูดคุยกันนะครับอย่าค้านโดยที่ลักษณะเหมือนไม่ต้องการให้เกิดโครงการหรือแม้แต่ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ผมขอเรียกร้องครับ ว่าอย่าลักษณะเหมือน ทำตัวที่ลักษณะ ขัดขวาง และค้านเรื่องนี้โดยคิดว่าเมื่อทำแล้วถ้าเกิดโครงการ สามแสนห้าหมื่น ล้านแล้ว รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะได้เสียงจะได้คะแนนนิยมผมเชื่อวันนี้ทุกเรื่องนี้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ขณะนี้อุทกภัยเนี่ยต้องเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกฝ่ายต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่เห็นต่างทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านจึงขอ เรียกร้องไปยังคุณอภิสิทธิ์ว่าเรื่องนี้ควรจะต้องมาช่วยกันในการบูรณาการเพื่อให้เกิดเป็น โครงการที่เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องช่วยกันในการที่จะมีเครื่องมือทุกรัฐบาลก็ต้องหาวิธีการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและสร้างอนาคตให้กับลูกหลานร่วมกันครับผม